สวัสดีค่ะแฟนๆเจ็ดสีพร้อมหนีการล่าไปกับพระเอกวีวีรภาพกันหรือยังคะหนุ่มคนนี้มีวิธีเอาตัวรอดหลายรูปแบบได้ใจสาวๆทั้งนั้นในละครหนีก็ล่าซ่าก็รักค่ะ
สุขุมนุ่มลึกทะเล้นมีมุกฮาบูโชว์ท่าเท่ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในตัวละครวิน บทบาทของวีวีรภาพ ในหนีก็ล่าซ่าก็รัก เรียกว่าอยากเห็นคิวบูวีจัดให้ตั้งแต่ฉากแรกเลยค่ะ อยากเห็นวีทะเล้นนิดๆ เจ้าเล่ห์หน่อยๆ วีบอกว่าไม่ผิดหวัง และอีกหลายมาที่วีภูมิใจนำเสนอ โดยเฉพาะปฏิบัติการหนีหนีแล้วก็หนีที่นำมาซึ่งการปลอมตัวหลายบุคลิกค่ะ
ขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ
เป็นครีเอทีฟโฆษณา <laughs> เรียกว่าหนีก็ล่าซ่าก็รักครับเพราะมีเหตุการณ์ที่ เข้าใจผิด คิดว่านางเอกเนี่ยอยู่ในคดีฆาตกรรม ฆ่าคนตายเราหนีเราถูกตามถูกตามไปที่หนึ่งเขาก็ให้เราหนีไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าที่เราที่เราหนีไปเนี่ยมันก็จะมีแบบเรื่องราวเกิดขึ้นโรแมนติก พอชิวๆบู๊พอชิวๆรับรองสนุกแน่ครับไม่ผิดหวังครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันหนีไปพร้อมๆกับวีวีรภาพ และทิสาวริธิสา ในหนีก็ล่าซ่าก็รัก เริ่มตอนแรกคืนวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ